นี่ค่ะ สวยงามมาก ไก่สไปซี่ทอดหม้อไร้น้ำมันค่ะยั่วๆค่ะพ่อแม่พี่น้องเชิญค่ะ หอมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะเอ่อวันนี้จะทำไก่ อบทอดไร้น้ำมัน ไก่หมักสไปซี่เนี่ยค่ะเราก็จะซื้อไก่มันซื้อปีกไก่มาปีกไก่ช่วงน่องเล็ก แล้วก็มาคลุกกับ ไอ้ผงสไปซี่เนี่ยค่ะทิ้งไว้สัก สิบห้านาที เนี่ยค่ะ ค่ะทิ้งไว้สิบห้านาทีครบแล้วนะคะสิบห้านาที แล้วก็จะมามาเรียงใส่หม้อ ไร้น้ำมัน นี่ค่ะ แล้วก่อนอื่นเรากลัวมันจะสุกยากหน่อยเราอาจจะต้องใช้มีด เฉือนนิดนึงให้มันเพื่อให้มันสุกง่าย มันจะได้สุกง่ายหน่อยแล้วก็จะเฉือนนิดนึง เพราะมันเป็นน่องค่อนข้างใหญ่อยู่ ค่ะแล้วก็จะเฉือนนิดนึงให้มัน ให้เนื้อมันแน่นๆมันจะได้เวลาอบเวลาทอดทอดแล้วมันจะสุกง่ายสุกถึงข้างในหน่อย ค่ะเราจะทอดด้วย หม้อไร้น้ำมันหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะเอ่อเราจะเปิดไฟ ร้อยหกสิบก่อน นี่ป่ะร้อยหกสิบ สิบนาที ค่ะตั้งทิ้งไว้พอมันสุกแล้วเราจะมาปรับเป็นร้อยแปดสิบ ค่ะตอนนี้ให้ให้ให้มันค่อยๆก่อนให้เนื้อมันเริ่มสุกหน่อยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสิบนาทีแล้วเราจะมาเปิดดู เนี่ยค่ะมันยังไม่ได้นะอ่าเดี๋ยวเราจะกลับสักนิดนึง ค่ะ ต่อไปเราก็จะปรับเป็นร้อยแปดสิบ เนี่ยค่ะปรับร้อยแปดสิบเปิดอีกสัก สิบนาทีแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาดูอีกทีหนึ่งอีกสิบนาทีค่ะเชิญค่ะ ไปแล้วครบสิบนาทีเราจะดูไก่นะคะ นี่ค่ะสวยงามมาก ค่ะได้แล้วค่ะน่าจะสุกแล้วล่ะอ่า เราจะมาเรียง กลิ่นหอมเลยค่ะ ไม่มีน้ำมันสำหรับคนที่ ไม่อยากอ้วน ตอนนี้โควิดเยอะเรามากินไก่แทนอาหารทะเล ปีกไก่สไปซี่ทอดหม้อไร้น้ำมันค่ะ ยั่วๆค่ะพ่อแม่พี่น้องเชิญค่ะ หอมเลยค่ะ